ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหมอปุญนะครับ ที่เคยสักลายมือเศรษฐีไปแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับพี่
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองนะครับ ขอทราบชื่อหน่อยครับ
ชื่อเบสครับ
ครับพี่เบสนะครับ มาจากจังหวัดไหนครับ
นครปฐมครับ
นครปฐมนะครับ ที่นี่ใกล้ก็เลยมา แต่ครั้งแรกไปสักที่ตำหนักใช่ไหมครับ ที่เพชรบุรีเนาะ การสักมาแล้วหลังจากที่สักไปเป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นในเรื่องไหนบ้างครับ
การงานธุรกิจ
การงานธุรกิจปรับเปลี่ยนดีขึ้นนะครับ
ดี
ก็ วันนี้ก็เลยตัดสินใจมาซ้ำนะครับ ก็เคยสักไปแล้วยันมงคลเศรษฐียันหัวใจมนุษย์เนาะ โอเคครับ ยังไงฝากครับ อยากให้พี่ฝากถึงคนที่กำลังลังเลที่กำลังตัดสินใจที่จะมาสักกับหมอปุญ
ก็ อยากให้มาลองดูครับ แล้วจะรู้ว่าชีวิตจะเปลี่ยน
โอเคครับพูดไม่เก่งเนาะยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้เนาะพี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะถ่ายทอดนะครับ เป็นสะพานบุญให้กับคนที่ได้ดูให้ชมคลิปนะครับ ยังไงก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ